สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเกจรุ่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งออกมาของแบรนด์ TT Auto Speed นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ เป็นชื่อว่า TS Number One นะครับตัวนี้นะครับ ก็เกจเพิ่งออกมากลางเดือนมกรา2566 นี้เองนะครับ รูปแบบเกจก็สวยงามนะครับ ตามรูปภาพวิดีโอนี้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบกราฟิกหน้าจอได้หลากหลายรูปแบบนะครับ สวยงามนะครับ ก็จะมีในลักษณะของไฟด้านข้างแบบนี้นะครับ ที่เอาไว้เตือนนะครับ แล้วก็เป็น รูปแบบการดีไซน์ที่สวยงามนะครับ มีไฟด้านล่างตรงนี้เป็น ไฟ bar light นะครับ สีฟ้านะครับ ก็มีตัวรูปทรงมีปุ่มกดอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหน้าจอให้ดูนะครับ ก็กดนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบกราฟิกได้นะครับ ประมาณนี้หน้านี้หน้าที่2นะครับ หน้าที่3นะครับ หน้าที่4ครับ หน้าที่5อันนี้จะเป็นหน้าของพวกวัด boost เทอร์โบพวกอะไรนี้นะครับ หน้าที่6นะครับจะเป็น เกี่ยวกับการลาดเอียงของตัวรถนะครับ ก็คือรถลาดเอียงขึ้นเขาลงเขานะครับ ก็เกจตัวนี้นะครับ TS number one นะครับ ก็สามารถบอกได้นะครับ เป็นการเตือนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบ GPS นะครับ ในเรื่องของระดับความสูงต่ำน้ำทะเลเวลานะครับ ความเร็ววัดรอบลัติจูดลองติจูดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็บอกได้หลากหลายจบในตัวเดียวเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้ารวมนะครับ จะบอกทั้งหมดนะครับ 9 ค่านะครับ ก็ได้แก่ความเร็ววัดรอบอุณหภูมิน้ำนะครับ ระยะเวลาที่เราขับรถนะครับ boost เทอร์โบนะครับโวลต์แบตเตอรี่ทิศที่รถหาไปเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถบอกค่าต่างๆ เราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นในลักษณะของการ test ความเร็วนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับก็จะบอกเราได้นะครับ มาดูหน้าต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น brake test นะครับ ก็คือเป็นการบอกระยะของเบรกนะครับ ว่าเราใช้ระยะการเบรกเนี่ยที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ระยะการเบรกกี่เมตร ใช้เวลากี่วินาทีประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี้จะเป็น PID ก็คือค่าต่างๆของรถนะครับ ที่ไม่ได้นำมาแสดงที่ตัวเกจก็สามารถเข้าไปดูในหน้าจอของ PID เมื่อสักครู่ได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าเกจ TS number one ตัวนี้นะครับ สังเกตวัดรอบนะครับ จะ smooth นะครับไม่ delay นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับจะ smooth เลยนะครับ ครับ ดูหน้าต่อไปนะครับ สังเกตวัดรอบจะ smooth ไม่ delay นะครับ วิ่งจู้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจที่น่าใช้งานอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกจไม่ delay ใช้งาน smooth ไม่หน่วงนะครับ เกจทั่วๆไปในท้องตลาดบางตัวจะหน่วงนะครับ ก็บางทีเราใช้ขับกับรถทำให้เราแบบรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ไหลลื่นนะครับ แต่ตัวนี้ TS number one นี่ไหลลื่นแน่นอนนะครับ ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าจอกราฟิกก็ ถือว่าสวยงามนะครับ มี สีนะครับเขียวน้ำเงิน นะครับแดงนะครับประมาณนี้นะครับ และเป็นเกจอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สำหรับ คนที่ชอบนะครับก็สามารถนำไปติดตั้งกับรถนะครับได้นะครับทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญนะครับเมนูของเขานะครับตัวนี้นะ เนี่ยเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยใช้งานเข้าใจง่ายนะครับ เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาตั้งค่านะครับเนี่ยเข้าไปตั้งค่าต่างๆของรถได้นะครับ เนี่ยนะครับภาษาของระบบนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ การตั้งค่าเตือนเสียงนะครับสวิตช์เปิดปิดนะสัญญาณเตือนความเร็วนะครับสัญญาณเตือนอุณหภูมิของน้ำนะครับ สัญญาณเตือนความเร็วของรอบวัดรอบเครื่องยนต์นะครับสัญญาณเตือนแรง ดันไฟแบตเตอรี่นะครับ การปรับค่าความเร็วต่างๆก็สามารถปรับได้นะครับปรับค่าแรงดันไฟฟ้านะครับการตั้งค่าเครื่องยนต์นะครับการปรับ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ไฟนะครับตรงนี้ก็ ไฟสร้างบรรยากาศตรงนี้ก็สามารถปิดได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบตรงนี้ปิดได้นะครับ แล้วก็เปิดได้ มาตรง เมนูไฟสร้างบรรยากาศนี้ได้เลยนะครับ อุณหภูมิวัด ของน้ำนะครับจะเอาเป็นองศาเซลเซียสหรือองศาฟาเรนไฮต์นะครับอุปกรณ์ความเร็วจะเอาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเป็น ไมล์ต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตั้งได้นะ ตัวนี้นะครับ เกจตัวนี้นะครับก็ ยังสามารถนะครับ ที่จะ สแกนโค้ดนะครับระบบวิเคราะห์ปัญหาการทำงานของเครื่องยนต์นะครับได้นะครับ สังเกตว่าเกจจะมีคำว่าสแกนรหัสวิเคราะห์ปัญหานะครับ เราก็สามารถที่จะสแกนโค้ดนะครับเพราะคันนี้พอดีไม่มีโค้ดนะครับก็จะขึ้นว่าไม่มีรหัสวิเคราะห์ปัญหาก็คือ เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีโค้ดอะไรนะครับ ก็ สามารถที่จะล้างโค้ดก็คือ ล้างโค้ดที่ขึ้นโชว์ได้ในบางโค้ดนะครับที่ไม่รุนแรงต่อเครื่องยนต์ ก็ถือว่าครบ ถ้วนนะครับกระบวนความเลยนะครับตัวนี้ สำหรับเกจรุ่น TS Number 1 ตัวนี้นะครับสินค้ารับประกัน2ปีเต็มนะครับเมนูภาษาไทยแบบนี้ใช้งานง่ายนะครับท่านใดที่นะครับสนใจนะครับอยากจะติดตั้งนะครับหรือสั่งซื้อเกจ TS Number 1 ตัวนี้นะครับไปใช้งานกับรถของท่านนะครับสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับที่เพจ Facebook OBD Shop นะครับหรือโทร 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับเกจสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ TS Number 1 รับประกัน2ปีเต็มนะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับตัว TS Number One ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเกจเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ยังไงท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ